สวัสดีค่ะเมย์จากช่อง May's World ค่ะ คลิปนี้เมย์จะมาสาธิตวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้นะคะ แต่ว่า basic pattern น่ะเมย์ได้ทำคลิปไว้แล้วนะ คลิปนี้มันก็จะเป็นการต่อยอดจาก basic pattern มาทำเป็นปกเทเลอร์แล้วก็เสื้อแขนกุดตัวยาวนะคะ รับชมวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้เลยค่ะ เมย์จะใส่ลิงก์วิธีการทำแพทเทิร์นนี้ไว้ข้างล่างนะคะ เรามาต่อเลยค่ะ เอาแพทเทิร์น basic นะ ขึ้นมาค่ะ สีม่วงอ่ะเป็นชิ้นหน้า สีแดงเป็นชิ้นหลัง เมย์ต่อจากความยาวลงมา 2 นิ้ว ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าอยากได้ยาวแค่ไหนนะ มันเป็นเรื่องของดีไซน์ค่ะ เมย์ก็จะขีดเส้นความยาวของตัวเสื้อใหม่ พอเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาขีดตะเข็บข้างนะคะ เอาไม้บรรทัดระนาบกับตะเข็บข้างมาเลยค่ะ เส้นสีแดงกับเส้นสีม่วงนะ ได้แบบนี้ค่ะ เมย์จะตัดแยกแพทเทิร์นก่อนนะคะ มาดูชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเมย์ขอลากเส้นนี้นะ เส้นตรง ตรงกลางเกล็ดตรงนี้นะ ลากยาวมาจนสุดความยาวเลยค่ะ เราได้แบบนี้นะ เมย์จะขอตัดความยาวออกก่อน ตรงนี้ค่ะ มันเป็นเสื้อคลุมเนาะ เมย์ไม่อยากมันช้อนอกมาก เมย์ขอแก้ตรงนี้นะ เมย์จะขีดจาก จุดครึ่งอกห่างนะคะ มาถึงเกล็ดขีดตรงลงมาเลย เส้นสีม่วงอันนี้เมย์ไม่เอาแล้วนะ เอาเส้นใหม่ ตัดเลยค่ะ เมย์จะตัดตรงเกล็ดนะ เมย์จะตัดแยกแพทเทิร์น เพราะว่าเราจะไม่ต้องเย็บเกล็ดนะเพื่อนๆ ตรงนี้เมย์ต้องการปิดเกล็ดไหล่นะคะ เมย์ก็เลยตัดแยกแพทเทิร์นก่อน ทั้งหมดเราตัดตามเส้นดินสอนะที่เราคิดใหม่ ได้แบบนี้แล้วมันก็จะปิดเกล็ดไหล่นะ เอาสกอตเทปมาปิดให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะชิ้นหน้าเมย์จะต่อสาบตรงกลางหน้าออกมาค่ะ เมย์ตัดกระดาษยาวมานะคะ เมย์จะต่อกว้างออกมา 2.5 เซนค่ะ จากกลางหน้านะ ติดสกอตเทปไว้ก่อนค่ะ ตรงนี้ค่ะ จากกลางหน้าเราวัดออกมาที่ 2.5 เซน จากคอยาวลงไปจนถึงความยาวของตัวเสื้อเลยนะ ขีดเส้นตรงเลยค่ะ แล้วก็กระดาษที่เหลือเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เมย์เอาเสื้อชิ้นหลังนะ สีแดงนี่นะ มาต่อกันที่ไหล่ค่ะ ไหล่หน้ากับไหล่หลังประกบกัน เราจะทำปกนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะข้างคอออกมา2เซน ถ้าเพื่อนไม่อยากห่างคอมากก็น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่เมย์ว่า2เซนก็โอเค ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งปลายปกนะคะ เมย์วัดจากเอวขึ้นมา3เซนค่ะ จากเอวนะวัดขึ้นมา3เซน ขีดเส้น3เซนตรงนี้ค่ะ เราจะขีดเชื่อมนะคะ จากจุดข้างคอตรงนี้นะเพื่อนๆที่เราวัดออกไป2เซน อันนี้เขาเรียกว่าเส้นแนวปก ขีดทะแยงลงมาเชื่อมกับจุด3เซนที่เราวัดเมื่อสักครู่ เป็นปลายปกนะคะ นี่จะเป็นแนวพับปกค่ะ เมย์จะวัด ออกมา2เซน มันก็จะอยู่ข้างคอพอดี ขีดเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้จะเป็นแนวพับปก สองเส้นนี้บรรจบปลายที่เดียวกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะเราก็จะวาดรูปปกตามชอบ เพื่อๆอยากได้ปกเล็กปกใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของดีไซน์แล้วนะคะ ของเมย์เมย์ก็กะเอาค่ะ ดูว่าตัวเสื้อของเราประมาณนี้เราอยากได้ปกใหญ่แค่ไหนนะคะ เมย์ก็ล่างประมาณคร่าวๆ นี่ก็กะปกที่อยู่ข้างบนค่ะ พอเราได้ปกตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เมย์จะมาพับเส้นแนวพับปกคือเส้นนี้นะ พับเส้นนี้ พับยาวลงมาเลยค่ะ นี่นะกระดาษมันไม่พอเพื่อนๆ เมย์ก็จะเสริมกระดาษนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกลิ้งไง พอมันกลิ้งแล้วมันไม่มีกระดาษรองนะ เมย์เสริมกระดาษแล้วนะคะ เราก็จะกลิ้งเส้นนี้ค่ะ กลิ้งเส้นนี้นะ แล้วก็กลิ้งยาวลงไปค่ะ แบบนี้ มาร์กตำแหน่งปกตรงนี้ด้วยนะ มาร์กด้วยว่าเชื่อมปกกันตรงไหน พอเรากลิ้งเสร็จแล้วก็คลี่กระดาษออกค่ะ ตรงนี้มันมีรอยต่อกระดาษอาจจะงงๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเมย์ขีดเส้นให้ดูค่ะ นี่นะมันจะมีรอยประนะเพื่อนๆที่เรากลิ้งไว้อะค่ะ เอาเส้นประพวกนั้นนะเป็นแนว เมย์ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ขีดตามเส้นประที่เรากลิ้งไว้เลย แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมตำแหน่งเชื่อมปกค่ะ เมย์ขอเสริมกระดาษนะ ตรงนี้มันไม่ค่อยพอ เราจะทำปกข้างบนละ เรามาดูคอของด้านหลังนะ เมย์หมุนกระดาษนิดนึง คอหลังเนี่ย เมย์ทำต่ำลงมาประมาณ 0.5 เซนค่ะ โค้งแบบนี้นะ อันนี้คือคอหลังที่เราโค้งมาใหม่ เมย์ใช้ไม้บรรทัด U curve นะ วางระนาบกับเส้น 2 เซน ที่เราขีดไว้ที่คอหน้านะเพื่อนๆ ดูดีๆนะ นี่นะจุด2เซนนะ ขีดออกไปแบบนี้ วัดค่ะว่าคอหลังเนี่ยมันได้กี่เซน เส้นที่เราขีดใหม่นี่นะ กับเส้นเนี้ยต้องเท่ากัน มีใช้สายวัดวัดค่ะ ไม่ตั้งสายวัดขึ้นนะ ตรงนี้ได้8เซน เขียนกำกับไว้ก่อนว่าตรงนี้8เซน แล้วก็จุดเนี้ยวัดออกไป8เซนเท่ากันนะคะ ต้องเท่ากันนะ ไม่เท่ากันเดี๋ยวเราเข้าปกไม่ได้ ติ๊กไว้ค่ะ8เซน โอเค นี่นะ เส้นนี้นะ8เซนเราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นะ ขีดตั้งฉากมาค่ะ เมย์ตั้งฉากขึ้นมาที่7เซน ตอนนี้ก็จะเป็นรูปของปกนะคะ ตรงนี้เมย์ขีดขึ้นมา เพื่อนๆอยากได้ยาวกว่านี้หรือว่าอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่เรื่องดีไซน์นะ แต่เมย์ก็ขีดตรงๆมาแบบนี้ ขีดจากจุด7เซนนะคะ มาเชื่อมกับปลายปกตรงนี้นะ แล้วก็เส้นนี้ค่ะ เชื่อมไปให้ โดนเส้นที่เราขีด เส้นแนวปกนะ ให้มันเชื่อมกัน เพื่อนๆกลิ้งเส้นสีเขียวนะ ออกมา นี่นะก็จะเป็นปกที่เราทำเมื่อสักครู่ เพื่อนกลิ้งเส้นสีเขียวออกมา เนี่ยพอเมย์กลิ้งออกมาแล้วเมย์ก็ลอกเส้นนะ พับเส้นนี้ค่ะ ก็ตัดออกมา ก็จะได้ปกเต็มชิ้นแบบนี้นะคะ ปกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดเลยค่ะ แพทเทิร์นตรงนี้ คอหลังตัดตรงนี้นะ 8 เซนที่เรา วัดนะ ตรงนี้ตัดต้องระวังนะคะ อย่าตัดผิดเส้นนะ นี่ก็ตัดตามเส้นสีเขียวตรงนี้ นี่ก็ตัดยาวไปเลยค่ะ ส่วนนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ ทิ้งไป แล้วก็เราก็ตัดตามปกที่เรากลิ้งออกมานะเพื่อนๆ เส้นเราแต่งจากรอยกลิ้งนะคะ โอเค เราตัดแยกที่ไหล่ แต่ก่อนที่เมย์จะไปตัดแยก เดี๋ยวเมย์ขอทำสาบวงแขนเสื้อนะ เมย์จะวัดจากวงแขนเสื้อนะคะ ออกมา2นิ้ว ทั้งชิ้นหลังและชิ้นหน้าเลย เมย์วัดออกมา2นิ้วค่ะ เสื้อตัวนี้เราไม่มีซับในนะ เมย์จะใช้วิธีเย็บกลับสาบเอานะคะ สาบวงแขน2นิ้ว เมย์ขีดเชื่อมแต่ละจุดเลยค่ะ พอเราขีดเชื่อมเสร็จนะมันก็จะก๊อป ชิ้นนี้นะที่เป็นสามอ่ะ เราจะกลิ้งเส้นสีม่วงด้วยเส้นสีแดงด้วยแล้วก็เส้นดินสอด้วยนะเราจะกลิ้งออกมาตัดแยกที่ไหล่ ก็จะเป็นสาบของเสื้อแล้วตรงนี้ตัวเสื้อเราก็ตัดแยกที่ไหล่ได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมไปลอกสาบนะ ก๊อปสาบด้วย นี่ก็ตัดไหล่ได้เลยค่ะ ตัดแยกที่ เกล็ดไหล่ได้เลยนะคะเราจะแยก ชิ้นหน้าไป2ชิ้นละ แมวสกอตเทปเราแปะไว้ออกก่อน นี่นะเราก็จะตัดตามเส้น เกล็ดไหล่เนาะที่เราทำไว้ จากนั้นนะคะเราก็จะตัดวงแขนแล้วก็ตะเข็บข้างเลยค่ะ มาดูชิ้นหลังนะ ชิ้นหลังก็จะตัดแยกเหมือนกันค่ะเส้นนี้ อันนี้ก็ขีดตรงลงมาเลย ตรงนี้ขีดตรงลงมาเหมือนตอนเราทำชิ้นหน้า ก็ตัดแยกแพทเทิร์นเลยค่ะ ตัดตามแนวเกล็ด ตรงนี้ก็ตัดเกล็ดออกไปเลยค่ะ แบบนี้เราไม่ต้องเย็บเกล็ดนะง่ายดี แพทเทิร์นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปจะเป็นคลิปตัดเย็บนะคะเมย์จะเอาแพทเทิร์นตัวนี้ไปวางบนผ้าแล้วก็ตัดเย็บค่ะ เพื่อนๆสามารถรับชมคลิปตัดเย็บได้คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ทำเฉพาะแพทเทิร์นค่ะ
แพทเทิร์นเสื้อแขนกุดปกเทเลอร์ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เสื้อยาวขึ้นเพื่อนๆก็ต่อความยาวของเสื้อออกมาได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบแล้วก็ดีไซน์ของเพื่อนๆเลยค่ะ ส่วนคลิปต่อไปนะคะเมย์จะตามไปคลิปตัดเย็บนะคะเมย์ขอยกยอดออกไปเนาะเพราะตอนนี้คลิปมันจะยาวนะคะมันจะเบลอๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับแพทเทิร์นนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะแล้วตรงไหนที่เมย์อธิบายแล้วไม่เข้าใจก็สามารถส่งข้อความหาเมย์ได้ทาง Facebook Fanpage May's World นะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ไปละค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ